สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปความรักของพวกคุณประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ เป็นความรักฉบับของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ชาวธาตุน้ำสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ ว่าแต่ละราศีเกิดวันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทย ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป อยากจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดูความรัก ดูความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาก็ลองไปเช็คดูละกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะ ว่าความรักพวกคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบให้กับความรักของชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์ของคนที่จบไปแล้ว หรือไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้วหน่อยค่ะ ความรักในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย หกถ้วย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่สิ่งเก่าๆย้อนวนกลับมานะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เรานึกถึงสิ่งเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ระหว่างเรากับใครสักคนหนึ่งก็ได้เนาะ ชาวธาตุน้ำหลายๆท่านในช่วงนี้อาจจะถูกความรู้สึกนึกคิดหรืออะไรบางอย่างปลุกเราขึ้นมาเล่นงานเรานะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นสามเหรียญอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอยากพูดอยากคุยอยากจะอธิบายอะไรบางอย่างกับเขาคนนั้นก็ได้ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นหกถ้วยเอ่ย อาจจะเป็นความรู้สึกห่วงใยหรือความปรารถนาดีที่ยังมีให้อยู่ก็ได้นะคะ เก้าไม้เท้า คุณน่าจะยึดมั่นถือมั่นกับคนคนนี้มากๆเลยนะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้เราจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา หรือมีอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างเยอะ เราก็ยังจริงจังกับเขาคนนี้อยู่เนาะ หลายท่านอาจจะพยายามยื้อเอาไว้ จนสุดแขนสุดขาของเราเลยก็ได้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่กับเรา แต่สุดท้ายก็อาจจะรั้งอะไรไว้ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่านี่คือการอ่านของคนที่จบไปแล้วเนาะ หรือว่าไม่ได้คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้ว คงจะมีช่วงเวลาที่คุณสู้ตายมากๆกับความสัมพันธ์นะคะ ต่อให้มันจะยับเยินหรือย่ำแย่แค่ไหนเราก็ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่นะ สามเหรียญค่ะ หวังว่าคุณน่าจะอยากคุยกับเขาอะ อยากคุย อยากที่จะ ปรับความเข้าใจกัน หรือมีอะไรบางอย่างที่ยังค้างคาและอยากให้เขารับรู้ อืม หนึ่งดาบด้วย แปดถ้วย หวั่นว่าหลายท่านน่าจะมีช่วงเวลาที่เหมือนจะเข้าใจผิดกันนะคะ อืม มันมีหนึ่งดาบเข้ามาพร้อมกับไพ่แปดถ้วยอะการสื่อสารบางอย่างทำให้ใครสักคนหนึ่งเลือกที่จะถอยออกไปจากความสัมพันธ์นี้ อาจจะรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ หรือว่ารู้สึกว่าไม่อยากให้อยู่ งั้นไม่อยู่ก็ได้ พอก็ได้ถอยก็ได้ บางท่านถ้าอยู่ห่างไกลกันระยะทางก็อาจจะมีผลกับความสัมพันธ์ด้วยเนาะ บางทีพฤติกรรมหรือการแสดงออกบางอย่างอาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจว่าไม่อยากให้อยู่แล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบหกถ้วยก่อน หกถ้วยคืออะไรเอ่ย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำที่ รู้สึกเหมือนอยากจะลุกขึ้นมารั้งคนคนนั้นเอาไว้ก็ได้นะ รู้สึกเหมือนไม่อยากให้เขาไป เพราะรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง ที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ อืม Chariot นะคะ ควีนถือเหรียญ หลายท่านน่าจะจบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ คือหลังจากที่เราพยายามยื้อแบบสุดแขนสุดขา มันก็อาจจะ จบอยู่ดี หรือห่างหายกันไปอยู่ดีอะ แล้วคุณก็อาจจะพักเบรกตัวเองมาสักพักหนึ่งเพื่อรอจังหวะเวลา ซึ่งณตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า ควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้แล้วก็ได้นะคะ หรือไม่บางท่านน่ะในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีประเด็นความขี้หึงขี้หวงและไม่เข้าใจกัน แล้วมันก็เลยแยกย้ายกันไป อืม แล้วณจุดเนี้ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณควรจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งถึงเวลาที่คุณควรจะต้องปรับความเข้าใจกับเขาหรือพูดอะไรสักอย่างหนึ่งกับเขาคนนั้นแล้วก็ได้เนาะไพ่ใต้สองเป็นไพ่ควีนถือเหรียญมันเหมือนคุณปล่อยวางความรู้สึกที่มีกับคนคนนี้ไม่ได้เลยนะคะ สิ่งที่คุณพยายามจะกดมันเอาไว้ แล้วปล่อยให้มันละลายหายไป มันไม่เคยหายไปมันอยู่เหมือนตรงเนี้ยเหมือนเดิม อืม เดี๋ยวขอหนึ่งใบให้หนึ่งดาบก่อนหนึ่งดาบคืออะไรเนาะจากหน้าไพ่ที่ปรากฏเหมือนคุณอยากที่จะกลับไปคืนดีกับเขาอยู่นะคะ อย่างน้อยๆก็อยากให้เป็นความรู้สึกที่ดีต่อกัน เด็กถือไม้เท้านะคะ ไพ่ใต้สนไพ่อัศวินถือไม้เท้า น่าจะเหมือนมีเป้าหมายบางอย่างที่ต่างกันเนาะหรือการคุยการสื่อสารบางอย่างที่มันดู เลเวลต่างกันอย่างเงี้ยค่ะอ่ะเดี๋ยวดูเขาก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูความรู้สึกของคนคนนั้นหน่อยค่ะ คนที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกคิดถึงความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วหรือไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้ว ในตอนนี้เขารู้สึกไงกับชาวธาตุน้ำบ้างเอ่ย เก้าดาบค่อนข้างเครียดนะคะ ยังมีความเครียดอยู่เลย แล้วก็ Emperor ด้วย อาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการตำรวจทหาร หรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะสองดาบค่ะ หนึ่งไม้เท้า โอเคหวังว่าเขาเครียดนะ เพราะว่าเขามีความละล้าละลังกับความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ ใจหนึ่งก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะไปต่อ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะเจริญเติบโตได้แข็งแรงได้นะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเหมือน ไม่จำเป็นสำหรับฉันเท่าไหร่หรอก เออ เพราะมันไพ่ Emperor มันเป็นคนไม่ง้อใครอยู่แล้วอะ อีโก้ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน น่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างเหตุและผลกับความรู้สึกอะนะคะ ไพ่ถ้าสมมติเป็นไพ่ High Priestess มันเหมือนเขาคิดเยอะ หลายท่านน่ะจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เลือกเยอะด้วย เหมือนเขาอาจจะมองหาคนที่ใช่ที่สุด ดีที่สุด หรือ the best ของเขาอะสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่พอสำหรับเขาก็ได้ อาจจะเป็นแบบนั้นเนาะ หรือบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสับฝั่งกัน มันก็เลยทำให้เขาเหมือนมีความละล้าหลัง สมองอาจจะสั่งการว่าคนคนนี้ยังไม่ใช่ แต่ความรู้สึกมันดันตัดไม่ได้สักที แล้วยังรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะยังใช่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากหน้าไพ่ที่ปรากฏ เป็นความรู้สึกที่ถอดใจไปแล้ว แต่ว่าก็ยังตัดใจไม่ได้นะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบเก้าดาบหน่อย เก้าดาบเครียดอะไรมากมายเอ่ย เด็กถือไม้เท้านะคะ ไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะไปได้ไกลแค่ไหน เก้าไม้เท้า ก็อย่างที่บอกนะคะ วนอยู่ในอ่างก็คือ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึก toxic นะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้รู้สึกทรมาน เอ่อ มี มันมีไพ่เก้าไม้เท้านะคะ มันเหมือนเขาก็ตัดคุณไม่ได้ อาการคล้ายๆกับคุณนั่นแหละ ต่อให้ความสัมพันธ์มันจะมีความยับเยินหรือย่ำแย่แค่ไหนก็ ก็ยังตัดคุณไม่ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกัน เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงและขี้หวงมากๆก็ได้นะคะ พอความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีประเด็นเกิดขึ้น เขาอาจจะรู้สึกไม่ happy และไม่สบายใจ รู้สึก toxic แต่ว่าจะให้เขาลุกขึ้นมาพูดว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เขาก็อาจจะไม่ใช่แนวที่จะมายอมรับว่าเป็นคนขี้หึงนะ ไม่โอเคนะ ระแวงนะ อย่างนั้นอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้คุณกับเขามีช่องว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้น ต้องจบกันไปหรือว่าต้องห่างหายกันไปเนาะ อืม เอาไงดีล่ะ อืม แล้วเขาจะทำไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เอ่ย แปดไม้เท้านะคะ เหมือนเขาอยากไปต่อนะ Strength ด้วย อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ เขาจะทำไงต่อไป มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมานะ ส่งข้อความหรือว่าส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาหาคุณนะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลอาจจะมีการเดินทางพบเจอได้เหมือนกัน อัศวินถือไม้เท้าด้วย คือตอนนี้หวานมองว่าเขากำลังเหมือนคนที่สับสนกับตัวเองอยู่เนาะ ว่าเขาควรจะต้องเลือกแบบไหนยังไง เขาจะทำอะไรหวานมองว่าเขารู้แล้วล่ะว่าเขาอยากจะทำอะไร แต่ว่าเขายังพยายามที่จะอยู่นิ่งๆ เฝ้าคอยสังเกตการดูท่าทีดูสถานการณ์ไปก่อน บางทีอาจจะรอดูว่า มันเป็นลักษณะของการที่ใครนิ่งมากกว่าคนนั้นชนะก็ได้ อาจจะอยากอยู่นิ่งๆแล้วให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาเขาเองก็ได้นะคะ เขาจะได้ไม่ต้องทำอะไร The Sun เห็นไหม จากหน้าไพ่ที่ปรากฏรู้สึกว่าเขา เขาจะทำยังไงต่อหมายว่าเขารู้อยู่แล้วเขาต้องทำอะไร ก็คืออาจจะเป็นการส่งข้อความส่งสัญญาณหรือว่าเดินทางมาพบมาเจอนะคะ แต่ว่า เขายังเหมือนคนที่แบ่งรับแบ่งสู้อยู่เป็นไพ่ Strength น่ะก็ค่อนข้างดื้อดึงเหมือนกัน ดื้อดึงระหว่างการพยายามไปตามความรู้สึกกับการใช้สมองที่หยุดยั้งทุกอย่างเอาไว้เนาะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ถ้าถามว่าเขาจะทำอะไร อาจจะดูสถานการณ์ไปก่อน อาจจะยังไม่ได้ทำอะไรอย่างจริงๆจังๆนะคะ มีโอกาสจะทำไหมมีโอกาสจะทำแต่อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ก็ได้ หรือถ้าเขาแบบหยุดดับสมองของเขาไว้สักพักหนึ่งอะบางทีความรู้สึกของเขาอาจจะวิ่งไป คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับสัญญาณจากเขาไวขึ้นนะคะ อืม ดูคำแนะนำแล้วกันเนาะว่าถ้าอยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Express your love นะคะ แสดงความรู้สึกรักของคุณออกมานะคะ ชาวธาตุน้ำ ในขณะเดียวกันก็ต้องรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ เราสามารถที่จะรักเขาได้แต่เราก็ต้องรักตัวเองก่อนด้วย ไม่อย่างนั้นเราจะรักเขาแบบ เอ่อ ไม่มีสติเนาะ เราต้องแบบ balance ทุกอย่างให้ได้นะคะ Unrequited love ค่ะ รักที่เป็นไปไม่ได้ Deception ใครสักคนกำลังใส่หน้ากากในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ จริงๆแล้วหลายๆความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกสะกดจิตว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคะ ก็เลยเป็นลักษณะของการที่พยายามที่จะหยุดยั้งห้ามความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ จริงๆในคำแนะนำจากไพ่น่ะ สิ่งที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ที่ทำให้คุณกับเขาต้องจบกัน หรือว่าเลิกรากันไปอะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ สร้างจินตนาการขึ้นมาเองก็ได้เนาะ เพราะว่า ความสัมพันธ์มันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น มีอุปสรรคเกิดขึ้น แล้วก็เลยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เราก็เลยสั่งการให้พฤติกรรมแสดงออกถึงความเย็นชา หรือการไม่อยากเอาอีกแล้วความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ก็เลยต้องจบกันไปทั้งๆที่อาจจะยังรักกันอยู่ก็ได้ อืม ใครสักคนหนึ่งอาจจะรักตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เลยทำให้ความรู้สึกรักที่ควรจะต้องแสดงออกมา มันจืดจางไป แล้วกลายเป็นความเข้าใจผิดกัน หรือกลายเป็นความห่างเหินและหมางเมินซึ่งกันและกันไปเนาะ เพราะฉะนั้นทั้งคุณและชาวสองที่เข้ามาส่องนะคะ ถ้ายังรู้สึกรักต่อกันอยู่ อาจจะต้องพยายามส่งความรู้สึกให้ถึงกัน ใครที่ยังสับสนในความสัมพันธ์ หรือว่าสับสนในความรู้สึกของตัวเอง ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็ลองดูค่ะว่า จริงๆแล้วกับคนคนนี้เป้าหมายของเรายังเป็นเขาอยู่หรือเปล่า ถ้ามองระยะไกลแล้วยังรู้สึกว่ายังเห็นคนคนนี้ ยังคิดว่าใช่ ยังคิดว่าเป็นไปได้ อาจจะลองเสี่ยงดูไหมว่า คือตอนนี้หวานรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่สะกดจิตตัวเองว่า เอ้ย มันยาก มันเป็นไปไม่ได้ มันอย่างนั้น มันอย่างนี้ คิดไปก่อนโดยที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ เออ เราก็เลยทำให้ทุกอย่างมันดูรวนไปหมดความสัมพันธ์จากที่เคยหวานฉ่ำกันอยู่ดีๆก็ค่อยๆจืดจางและห่างเหินกันไปเงี้ย แต่ถ้าลองเหมือนปล่อยอนาคตมันไว้ตรงนั้น ถ้าณปัจจุบันนี้ยังรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่และยังอยากที่จะไปต่อ อาจจะลองโฟกัสที่ความรู้สึกลึกๆในใจตอนนี้ดูก่อนละกันเนาะ เออ เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้าดูถึงเป้าหมายอะค่ะ เป้าหมายคือหนึ่ง อาจจะดูว่ายังเห็นภาพของคนคนนี้อยู่ในความคิดของเราหรือเปล่า ถ้าเห็น ก็ลองมาที่ปัจจุบันว่าสามารถที่จะเสี่ยงกับคนคนนี้เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายไหม เขาคุ้มค่าพอกับการที่เราจะเสี่ยงเสียเวลาเสียโอกาสกับคนคนนี้ไหม ถ้ารู้สึกว่าคุ้มก็ลองดู แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่คุ้ม ก็อาจจะลองมองหาความรักครั้งใหม่ก็ได้ เพราะว่านี่คือเป้าหมาย นี่คือปัจจุบัน ระหว่างทางอาจจะยังต้องเจออะไรอีกเยอะ กว่าจะไปถึงเป้าหมาย ถ้ารู้สึกว่าคุ้มค่ากับการเสี่ยงก็ลอง แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า ก็อาจจะลองมองหาความรักต่อไปดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเรื่องราวของพวกคุณก็จะประมาณนี้นะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ จริงๆจะดูว่าเรากับเขาสามารถไปกันได้ไหม มีอะไรแมทช์กันหรือเปล่า อาจจะต้องดูเป็นชาร์ตพื้นดวงนะ เอาดวงเราแล้วก็ดวงเขามาเทียบกันนะคะ เอาดาวเราแล้วก็ดาวเขามาเทียบกันว่ามีอะไรที่มันแมทช์กันไหม สามารถที่จะไปด้วยกันได้หรือเปล่าเนาะ มันก็น่าจะเป็นการไขปริศนาอะไรหลายๆอย่างได้ดีมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องมาดูช่วงจังหวะชีวิตของแต่ละคนด้วย บางคนถ้ามีดวงตกคู่ แต่ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่ใช่ เพราะว่าความเป็นคู่มันยังไม่ดึงดูดกันมากพอ ก็อาจจะพลัดพรากกันไปก็ได้ แต่เมื่อถึงจุดๆหนึ่งที่ทุกอย่างมันวนกลับมาอีกครั้งอะ แล้วทุกอย่างมันพอดีกันมากขึ้นอะ แรงดึงดูดมันมากพอ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยยากมากๆ มันลงเอยกันได้โดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ซึ่งมีแล้ว มีดวงแบบนี้เกิดขึ้นแล้วในการดูส่วนตัวของวา ซึ่งเห็นหลายคนมากๆเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว การจะดูว่าเราเขาเป็นคู่กันไหม มันมีปัจจัยหลายอย่างเนาะ ทั้งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดดวงดาวของเราและเขา แล้วก็ความเป็นไปได้ระหว่างเราและเขาด้วยนะคะ แรงดึงดูดระหว่างเรากับเขามันมากพอหรือเปล่าด้วยเนาะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย